กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะพูดลงในคลิปที่พูดถึงพลังโคตรเมพของลูฟี่ที่ผมกำลังนั่งทำคลิปอยู่นี่แหละครับแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยมันเยอะไปหน่อยจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะนอกประเด็นเกินไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไปพูดเรื่องอื่นในคลิปนั้นผมก็เลยขอคัดออกมานะครับแยกเป็นคลิปนี้ก็แล้วกันส่วนคลิปนั้นเนี่ยผมก็กำลังนั่งทำอยู่นะครับไม่ต้องห่วงถ้าคุณได้ดูคลิปนี้เนี่ยแสดงว่าณตอนนั้นมันก็กำลังนั่งตัดอย่างขมักเขม้นนะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยผมจะพูดว่าอ๋อสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นล่าสุดกันที่เรียกว่าสะเทือนวงการวันพีซในไทยมากๆเลยนะครับจนผมแทบจะสิ้นหวังกับประเทศชาติเลยทีเดียวว่า โห คนแม่งสนับสนุนสปอยเถื่อนกันหลักล้านหลัก10 ล้านแล้วก็มันจะไม่มีใครรออ่านของแท้ตอนวันอาทิตย์เลยเหรอวะ แม่งเอาสปอยมายัดหน้ากันและจิกหัวให้เราทำคลิปตั้งแต่วันอังคารวันพุธนู้น ผมก็ได้แต่นั่งตอบไปว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารออ่านของแท้กันวันอาทิตย์เถอะ และไอ้พวกสปอยเถื่อนนี่ก็ไม่ได้น่าชื่นชมตรงไหนเลยว่ามีความรู้หรือเก่งนะหามาได้ยังไงวงในจังเพราะว่าผมเนี่ยเคยทำคลิปแฉพวกแม่งไว้ตั้งหลายปีแล้วว่าไอ้กระบวนการทำงานเนี่ยมันก็แค่การที่หนังสือจัมเนี่ยเขาพิมพ์เสร็จแล้วมันก็จะต้องใช้เวลาในการขนส่งไปทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับปกติเนี่ยเขาต้องจัดพิมพ์รูปเล่มแล้วก็ต้องเตรียมขนส่งกันก่อนวันวางจำหน่ายบนแผงหนังสือล่วงหน้าหลายวันมาก แล้วมันก็จะมีไอ้พวกคนงานคิดไม่ซื่อเนี่ยมันแอบไปเปิดอ่านก่อนแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในเน็ตแล้วฝรั่งเนี่ยก็ก๊อปมาอีกทีเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วเพจจากคนไทยเนี่ยก็ก๊อปจากฝรั่งมาอีกต่อนะครับและช่องสปอยใน YouTube ก็ก๊อปจากเพจคนไทยไปอีกรอบหนึ่ง ซึ่งไอ้พวกคนที่ลักลอบจากต้นทางนี่ก็เคยมีเคสที่มันโดนจับได้ไปนั่นไงแต่ว่ามันก็ไม่หมดไม่สิ้นหรอกครับเพราะมันก็จะมีรุ่นต่อมาเรื่อยๆและที่มันไวกว่านั้นเนี่ยเพราะว่ามันจะมีบางพวกนะครับเวลาที่ทางชูเอชะหรือเจ้าของลิขสิทธิ์วันพีซเนี่ยเขาส่งต้นฉบับไปให้ต่างประเทศแปลลงของตัวเองเนี่ยมันก็จะมีบางประเทศนะครับที่ไม่มีจรรยาบรรณในวิชาชีพเสือกเอาเนื้อหาที่ตัวเองเห็นเนี่ยไปเผยลงในเน็ตแล้วก็บอกว่าเป็นสปอยเร็วสปอยเต็มเอ้ามันก็ต้องเร็วสิวะเพราะสมมุติว่าถ้าวันพีชตอนล่าสุดลงวันอาทิตย์ใช่ไหมครับไอ้วันพีชตอนต่อไปเนี่ยเขาก็จะส่งต้นฉบับให้คนทำงานเหล่านี้เนี่ยเห็นกันตั้งแต่วันจันทร์ไม่เกินวันอังคารเพื่อที่จะต้องรีบทำงานแล้วก็ผ่านกระบวนการนู่นนี่แล้วก็รอเผยแพร่กันในวันอาทิตย์ต่อไปนั่นไงซึ่งแทนที่จะทำงานไปแบบมีจรรยาบรรณนะครับก็อยู่ไม่ได้เราจะต้องเสอะเอาเนื้อหาไปปล่อยลงเน็ตให้คนทั่วโลกเนี่ยกราบกรานกันเพื่อสถาปนาตัวเองว่าฉันคือพระเจ้านะฉันเจ๋งไหมล่ะฉันเนี่ยวงในสุดๆสมมติว่าเป็นคนเกาหลีก็แล้วกัน ซึ่งนี่ถ้าคนทำงานเบื้องหลังในวงการการ์ตูนนี่เขามีความคิดแบบไอ้นักปล่อยสปอยนี่คุณไม่ต้องรอลุ้นอะไรกันแล้วนะ แต่ก็ยังน่าเกลียดน้อยกว่าพวกที่ลักลอบเอาไปสแกนแล้วก็ปล่อยเป็นมังงะเถื่อนบนเว็บนะครับอันนั้นคือแม่งสุดเบอร์เลยจริงๆดังนั้นผมถึงได้พูดอยู่ตลอดว่าไอ้พวกสปอยเถื่อนหรือมังงะเถื่อนที่มันออกก่อนของแท้นี่มันไม่ได้น่าชื่นชมเลยเพราะว่าของแท้เนี่ยมันต้องออกมาก่อนเพียงแต่ว่ามันต้องมีกำหนดการในการเผยแพร่ของเขาแต่พวกนี้มันไปลักลอบเอาออกมาก่อนก็เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็เอานะแล้วเวลาของแท้ออกวันอาทิตย์เนี่ยเราก็อ่านกันเสร็จนะครับบางทีเรานั่งรวบรวมข้อมูลทำคลิปไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อจะเอาลงวันจันทร์บางทีอาจจะเลยไปเป็นวันอังคารอ่ะโดนด่าอีกบอกเราลงช้ามากใครเขาจะไปดูมึงเอ้า แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสังคมวันพีซโซเชียลมันก็ต้องประมาณนี้นะครับ ชินแล้ว แต่อย่างที่บอกนะครับว่าที่ผมไม่สนับสนุน spoil เถื่อนเลยเนี่ยเพราะว่ามันมีของแท้ให้อ่านกันฟรีๆแล้วด้วย และที่สำคัญก็คือ <laughs> เฮ้ย คุณจะ spoil กันไปจนวันพีซจบเลยเหรอ แล้วถ้าถึงตอนที่วันพีซเฉลยออกมาว่ามันคืออะไรเนี่ย คนที่สนับสนุน spoil เถื่อนเขาไม่คิดจะสัมผัสความประทับใจตอนได้อ่านเองกันบ้างเหรอครับ แล้วคนที่ไม่ได้สนับสนุนพวก spoil เถื่อนกับคนที่เขารออ่านของแท้เนี่ยเขาจะหลบ spoil กันได้เหรอซวยไปอีก เพราะอย่างผมเองนะครับคือแค่เรื่องไอ้ลูฟี่เนี่ยแม่งเป็นพันข้อความแล้วนะในเพจผมเนี่ยที่แฟนวันพีชจากโซเชียลที่ไหนก็ไม่รู้บ้างเนี่ยเอา spoil มายัดหน้าแล้วบอกแอดแอดมึงทำคลิปหน่อยเดเนี่ยงอคงงอคงงอคงอะไรของมึงก่อน แต่ถึงสังคังวันพีชโซเชียลออนไลน์มันจะเป็นแบบนี้ก็ตามนะ หรือสังคมวันพีชออนไลน์จะเป่าหูแล้วว่าอุ้ยคนเข้าไปดู spoil กันหมดแล้วไม่เห็นเหรอเป็นล้านๆเขาไม่มาดูคลิปช่องมึงหรอก ยุคนี้ใครไวกว่ามันก็ต้องได้ไปอ่ะไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีคนเข้ามาดูเป็นล้านๆเป็น10 10ล้าน หรือได้โกยเงินจากยอดวิวของคลิป spoil อะไรก็ตามแต่ แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยก็ยังคงมีแฟนวันพีชหรือว่าคนที่เป็นแฟนช่องเราก็ได้เขายังมีคนที่มาดูคลิปจากเราอยู่บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะเต็มที่กับทุกคนนะครับ ดังนั้นสำหรับวันนี้เนี่ยทุกคนนอนก่อนได้เลยนะครับผมคลิปน่าจะตัดเสร็จเช้าๆนู่นเลย ดังนั้นสุดท้ายนี้ถ้ามีคำพูดคำจาอะไรไม่ถูกใจท่านที่สนับสนุน spoil เถื่อนเนี่ยผมต้องขออภัยจริงๆนะครับก็น่าจะโดนด่าตามปกติเพราะคอนเทนต์วันพีชนี่เป็นคอนเทนต์เดียวในช่องเลยนะที่ผมทำแล้วเนี่ยจะต้องมี user จากไหนไม่รู้มาด่าบุพการีแล้วทุกครั้ง <laughs> ยิ่งไปแตะหรือไปจาบจ้วงพระเจ้าศาสดา spoil เถื่อนของแฟนวันพีซโซเชียลนี่โดนจับแขวนคอเลยนะฮะซึ่งก็เข้าใจนะครับว่าก็มีคนที่เขาสนับสนุน spoil เถื่อนด้วย แล้วเขาก็รออ่านของแท้ด้วยเหมือนกัน ผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายรูปแบบการเสพเนื้อหาของใครอยู่แล้วนะครับแต่อยากให้คิดแค่ว่าคุณจะเสพ spoil เถื่อนไปจนวันพีซมันอวสานเลยจริงๆเหรอครับ คุณไม่อยากเห็น moment ดีๆด้วยตัวคุณเองเลยจริงๆเหรอมันยังมีอีกหลาย moment peak ๆในเรื่องนะครับที่เราจะได้เห็นในอนาคตนะ ผมว่าการที่ได้ว้าวได้รู้สึกประทับใจสิ่งนั้นไปพร้อมๆกันกับทุกคนอ่ะเฮ้ยมันสนุกกว่านะครับมันสนุกกว่าการไปอ่านตัวหนังสือเปล่าๆของไอ้พวกคนงานไม่มีจรรยาบรรณแบบนั้นเยอะเลยนะ แต่อันนี้เนี่ยเข้าใจว่าบางคนอาจจะชอบแบบเฮ้ยฉันอยากเห็น spoil แบบตัวหนังสือก่อนอะไรเงี้ยมันก็ลุ้นไปอีกแบบอ่ะอันนี้ไม่มีปัญหานะครับถ้าจะชอบแบบนั้น ส่วนคนทำคอนเทนต์บน YouTube เนี่ยผมเข้าใจว่าเงินมันสำคัญจริงๆเพราะว่าผมก็อยากได้เงินเหมือนกัน <laughs> พูดจริงๆเลยผมอยากได้เงินมากเหมือนกันแต่ว่ามันก็ฉาบฉวยเกินไปหน่อย ผมรู้สึกว่าจะให้ผมนั่งซอยคลิป spoil เนื้อหาแบบแม่งเหมือนกันทุกคลิปแต่ว่าทำออกมาเป็น10แล้วก็โกยเงินรัวๆเนี่ยเอ้ยมันก็ได้แหละแต่ว่ามันจะรู้สึกผิดกับตัวเองมากนะครับว่าเอ้ย นี่มันไม่ใช่การทำ YouTube เพื่อความสนุกแบบในตอนแรกแล้วอะเราอย่าลืมว่าเราทำ YouTube เพราะเรารู้สึกยังไงตอนนั้นอะถ้าแบบนั้นนี่มันคือเฮ้ยนี่เราทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวเลยนี่หว่าเราไม่ได้ทำเพื่อคนดูเลยนะน่ะ ผมรู้สึกว่าให้คนเขาได้อ่านกันก่อนแล้วทำเป็นคลิปคุยกันหลังอ่านมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรไม่ใช่เหรอครับเพราะในแต่ละตอนแต่ละตอนเนี่ยมันก็มีนู่นนี่นั่นให้เราได้ตีความหรือให้เราได้เก็บรายละเอียดกันตั้งเยอะแยะนะอ่ะแต่ก็แล้วแต่ละกันผมไม่ก้าวล่วงไปมากกว่านี้นะครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำคลิปวิดีโอต๊อกต่อยของผมไปกันแล้วกันครับก็ดังนั้นนะครับณปัจจุบันเนี่ยที่เราอยู่ในยุคที่คนเนี่ยหันไปเสพสปอยเถื่อนกันในหลัก10ล้านแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่มีคนที่เขาอยากจะดูเรื่องราวหรือเนื้อหาที่เกี่ยวกับในการ์ตูนทั่วๆไปแล้วแต่ก็ยังคงมีคนที่รอดูคลิปเราอยู่อันนี้ขอบคุณมากจริงๆดังนั้นผมจะเต็มที่นะครับอย่างที่บอกแล้วเจอกันนะครับผม